เค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ นี่ ให้ทายนะคะว่าเป็นลูกอะไรนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลูกจันเด้อนี่ ซึ่งทุกวันนี้นะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีแล้วเนาะอันนี้เพิ่งเห็นนะคะ ตั้งแต่10 ปีที่แล้ว20 ปีที่แล้วได้นะคะ ที่เห็นนะคะ นี่ แล้วก็ต้นใหญ่มากเลยทุกคนนะคะ เป็นต้นลูกจันนะคะ ที่หายากมาก แทบจะไม่มีเลยมั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าต้นเนี่ยเราเอาถึงไหม นี่ลูกจันหอมไหมจมูกเราตายแล้วแหละ นี่อุ้ยเต็มเลย นี่มาดูใกล้ๆค่ะ โอ้โห ลูกจันเฮ้ยดีอ่ะ โอ้โห ได้อะเห็นอันใหม่ทิ้งอันนี้เลยขอโอ้